ราะผมทักชื่อเพื่อนผิด
อย่าเพิ่งถอดใจท่านมันยังพอมีหวังอยู่ <gasps> ดับบันดอแคนดับไอ้เหี้ย
<laughs> เวลาเรียกชื่อผิดก็อย่างนี้แหละนะฮะเพื่อน สายแข็ง มึงอ่านว่าไงให้มึงไม่ดูดีวะ สายแข็งแหละสออายอ นะฮะสออายอเพื่อนสายแข็งอะไรสเปรย์กันความงี้ อ่ะ พวกมึงเอาไป อันนี้คือสเปรย์ที่เอาไว้ใช้กับไอ้พวกที่ชอบเข้ามาดูมีมที่บอกว่าแม่งเข้ามาเพราะปกเว้ย ในสเปรย์กันเงียน แนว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  แนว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  แนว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 คุณหวังอะไรอยู่คุณดูอะไร คุณจ้องอะไร มันก็แค่แมวเต้น อีกจะแมวเต้นเฉยๆ ใช่ใช่มันเป็นการดูดนมจากวัว แต่ทำไมผมไม่คิดอย่างนั้น ผมไม่คิดอย่างนั้นนะคุณ น้องเขาน่ารักนะ แต่โทมัสบนรถไฟไม่ทำให้หน้าน้องไม่แปลกไปเลยพร้อมจ่ายได้คำคิดไอ้เกณฑ์สั้นๆกูหิว ก็จริงนะฮะ อนุญาตให้เครื่องคิดเลขของคุณโทรมาหาได้ไหม ฝั่งหนึ่งบอก อย่าให้อาหารปลา หรืออาจจะ เป็นห้ามฉี่บนโลมา หรือมันมีอีกแบบ ห้ามให้อาหาร ห้ามฉี่ หรือไม่ก็อีกแบบหนึ่ง ไม่เป็นไรครับโอเคผมมีบุหรี่อยู่แล้วฮะผมมีบุหรี่ในมืออยู่แล้วนะผมไม่ต้องการนะฮะคุณครูที่มาเห็นภาพนี้ มึงฟังกูนะไอเด็กMy dentist is gonna defend local is one we trust him เขาบอกว่า ป้ายเนี้ยทำมาเพื่อให้เราอะเชื่อใจหมอนะฮะก็คือใจเย็นๆและเชื่อใจหมอ <laughs> เขาเรียกว่าทำฟันแบบใด ทำไมต้องอยู่แบบนี้คืออาจจะด้วยมุมมองด้วยอะไรอะไรเงี้ยหมออาจจะอยู่ ด้านขวาของคนไข้ใช่ไหมโอเค สัตว์มากคือหมออาจจะอยู่ด้านขวาของคนไข้ไง ดิสนีย์แลนด์นะฮะนี่คือการ NTR ในดิสนีย์แลนด์นะฮะ บินนี่กับกูฟี่ โอ้ไม่นะ พวกเธอทำอะไรกันอะ โอ้ โอ้กูฟี่ กูฟี่บอกจะบอกให้เราจู้จู้เหรอ อ้าวเชี่ยชิบหายละ ไม่นะ มิกกี้เมาส์ในโดนกูฟี่ NTR ใครช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าป้ายอันนี้นั้นกำลังสื่อถึงอะไร นะฮะ <laughs> อยากรู้ว่าผมอยากรู้ว่าป้ายนี้สื่อถึงอะไร คือคิดว่าป้ายนี้มันคืออะไร ผมคิดว่าป้ายนี้มันอาจจะสื่อว่าอาจจะมีลวดหนามไง คุณอย่าไปเข้าไปจับอะไรอย่างนั้นไม่งั้นคุณอาจจะโดนลวดหนามตามมือ ดูบ้านให้พ่อแม่หน่อยนะ เดี๋ยวพ่อแม่มานะฮะ ได้เลยงั้นเจอกันนะครับพ่อแม่ เราก็รู้ ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแบบว่า เรารู้คุณรู้อ่ะ อู้ โอ้
ไอสัตว์มันเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ยในปะทูน่าไอ้ควายเสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้หน้าหีดูเกมมากเป๊ะไอสัตว์เกมโยคังไอ้ควายจะท้าตรงท้าตีท้าต่อยเนี่ยไอ้สัตว์ดาบมึงยังกากเลยคนมึงไปท้าฟันใครเขาไหนไอ้เหี้ยมึงเอาดาบมึงเนี่ยไปตีบวกก็ได้เวล12มันมีแสงมันไอ้สัตว์
ไม่ครับผมสนมีม
อัพกอดด้วยไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยอยู่เหมือนคนบ้าไอ้ควายมึงอยู่ในโลกการ์ตูนไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีมานี่มาท้าตีนี่ไอ้สัตว์กูจะเอาขี้เปียกตีหมานี่ควายเอามือตบขี้เปียกตีตัวหมานี่เหี้ยเพิ่ม damage ไอ้สัตว์แล้วก็ตบอ่านตามเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าแหกเลยไอ้ควายเสียเส้นไอ้ควายเพื่อเจ้าไอ้เหี้ยโกรธแล้วสิแล้วก็ต้องทำคลิปมาด่าต่อต่อยท้าตีกูต่อได้สัตว์จะต้องมาท้าไฟกูต่อนะไอ้เหี้ยกูไม่ไปไฟกับมึงหน่อยไอ้ควายมึงไปไฟมึงหัวส้วมไอ้หน้าหี
เสียงใจไปดีครับ ครับก่อนเลย
よろしくね、
โอ้
先生。
อ๋อ ไอ้นี่มันนิเกะไม่ใช่เหรอ เอาใหม่ดิ
よろしくね、先生。
วันนี้บอกเซนเซ่เหรอโอ้โอเคอัน funny โอ้ โอ้ โอ้กูบังเดี๋ยวแป๊บนึง ตัวกูบังใช่ไหมไอ้นี่กูมาให้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้ไม่นับตะกี้บังตะกี้บังเอาใหม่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 ตะกี้นี่เอาใหม่ โอ้ โอ้ เออเออใช่ไหมโอเคตะกี้ไม่นับตะกี้ไม่นับโอเคโอเค
เพราะว่านายเป็นเปโดถึงได้เล่นบูอาไคงั้นเหรอ หรือเพราะเล่นบูอาไคนายถึงเป็นเปโดกันแน่
เอออ๋อ
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย ชิ้นนี่
ชิบหาย
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
先生
Not now, Arisu.
先生
Not now, Arisu.
先生
Not now, Arisu. Arisu.
Skibidi top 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 yes yes Skibidi top deep nip nip Skibidi top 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 yes yes Skibidi top deep nip nip มึงจะโตฮะ เหรอ มึงลอยอากาศได้มึงนึกว่ามึงเท่หรือไงวะ ไอ้ไม่มีปัญญาไอ้ กูเล่นซ่องตาลวดนะกูเจอแต่มึงไอ้โป โป โปฮะ จีมครับแกนะครับแกนะครับจีมไอ้ตัวนี้นะถ้ามันระบาดนะอาจจะมีคนตายเกิดขึ้นนะจีมครับแกนะครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับจีม
รู้เลยของคนที่สามว่าภูมิไทเลตบอก <laughs> มิโดริโดนเจอโปรนะฮะ
Can you blow my whistle, baby?
เอาละใครมีตังค์ตอนนี้ก็สามารถจ่ายเข้ามาได้นะฮะ ตังค์มึงก็คือตังค์กูตังค์กูก็คือตังค์มึง ถ้าเคสนี้ติดเหลืองอย่างน้อยกูก็ยังได้ตังค์จากพวกมึง
Can you blow my whistle, baby?
เอ๊ะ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  ใครไม่รักแต่ผมรักตังค์นะครับ ตังค์จากกระเป๋ามึงด้วย ไอ้ พอดีผมไม่เก่งคำคมแต่ก็มีตีนคมๆให้ตีไปเตะหน้ามึงได้เหมือนกัน อันนี้อย่าไปทำตามนะ ไอ้พี่เป็นเกย์ไม่ได้เกย์ฮะ เออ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  นี่ต่อไป
じゃあ、いただきます。
โอ้ยน่าอร่อยนะ
รสชาติ
รสชาติกรอบๆโอบาเมะ ไอ้เหี้ยตาไม่อย่างเหลืองเลยวะนะฮะ spoil นะครับอนิเมะ เรื่องนี้สุดยอดมากนะครับผมตัวเอกปิดบังตัวเองนะฮะเวล1ตอนเกิดมาเกิดเดินได้79นะฮะเปิดโหมดร่างกับสรุปเก่งสุดในเรื่องเดินได้79ภายในเดินได้79ภายใน1ครั้งนะฮะเลเวล ไอ้เหี้ยใครทำไม่ทราบว่าสมาชิกท่านใดนะฮะเนี่ยเกมอะไรคะนั่น ไม่ก่อนจะถามเนี่ย อันเนี้ยอนิเมะเรื่องอะไร เรื่องอะไรครับเดี๋ยวอยากรู้จังเลยครับเดี๋ยว spoil ด้วยฮะมาใหม่ครับสวัสดีครับปราบเก้าละ
I tried so hard and get so far, but in the end,
โอ้โห
it doesn't even matter.
โอ้โห ตามนั้นค่ะโปแลนด์พุ่มไม้โปแลนด์ต้นไม้ใช่
I had to fall to lose
วิ มึงอย่าไปรอเขานะ คือถึงแขนพี่จะอ่อนแอเหมือนเขาแต่พี่คงไม่สั่นอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกสั่นเป็นเจ้าเข้าปั๊บปั๊บปั๊บ
ถึงแม้ละครเรื่องนี้ผมไม่ใช่พระเอกแต่ความรักครั้งนี้เธอก็ไม่ปฏิเสธ
ดับดับ yes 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 ดับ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  yes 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 ดับดับ yes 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 เออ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  yes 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 ดับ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  yes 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 ดับ yes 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 เออ คือถ้ากูติดเหลือง ถ้ากูติดแดงเนี่ย ไม่ต้องโทษใครเลยเว้ยโทษตัวกูก่อนหนึ่ง <laughs> เอามีมเพี้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็โทษพวกมึงด้วย
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อโอเคบิมบัวค่ะโอเคดีพอไม่ทราบว่าสมาชิกท่านใด นะฮะ ไม่ทราบว่าอันนี้สมาชิกท่านใดนะฮะ <laughs> กับผีก็ไม่เว้นเขาเรียกว่า เป็นมีมอันนี้นะทุกคนเข้าใจมันเป็นมีมนี้เรารู้ว่าไอ้มีมแมวนี่มันคืออะไรนะฮะเขาบอกว่า แม่ผมเนี่ย นี่คือแม่ผมเวลาผมไม่ได้ทำความสะอาดห้องของผม เออ นี่นายรู้ใช่ไหมว่าวิดีโอมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ใช่ฉันรู้ แม่นายทำอะไรไป
อะไรนะมึงไม่ชอบพี่ๆของกูเหรอ กูจะไปตามเจาะ IP บ้านมึงจ้างนักสืบเอกชนไปตามหาตัวจริง แล้วก็จ้างเหล่ามือปืนน้ำหนักเกินทั้งหลายจากเว็บมืดมาดักยิงมึง คุณคิดว่าคุณจะรอดจากเงื้อมือแฟนคลับพวกนี้หรือเปล่า
เมื่อกูบอกไปเด็กข้างบ้านว่า Skibidi Toilet ไม่สนุก ขอปกป้องตัวเองก่อนผมต้องบอกก่อนว่าSkibidi Toilet มันก็มีดีของมันอาจจะมี lore อะไรเงี้ยซึ่งผมยังไม่เคยดูอะไรเงี้ยวิธีกินน้ำนะฮะแล้วคนกับอีกประมาณ 400,000 กว่าคน คน 400,000 คนที่แบบว่าก่อนจะมาดูคลิปนี้เอามากินน้ำยังไงวะกินจากใต้แก้วอะไรเงี้ยไหม กูไม่เข้าใจว่าทำไมกินน้ำมันได้ 400,000 วิววะเป็น tutorial เลยนะ how to กินน้ำอะไรเงี้ยหนึ่งใน น้ำพวกนี้นะฮะเป็น importer นะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอ้น้ำขาวๆหนึ่งนี้มันเป็นอะไรเอ่ย มันเป็นอะไรบอกกูก่อน ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ ใน Discord กูมันจะไม่มีมีมที่มันเป็นเลสิตเหรอ
And lickies your neck. I hope daddy likies nuzzles and wuzzles your chest. I be getting thirsty. Hey, I got a little itch. You think you can?
และนี่คือสภาพกูนะฮะที่กูเห็น ตอนที่ พวกไอพวกที่ใส่อะไรนะใส่พวกมีมแปลกๆมา แล้วก็นี่สภาพกูตอนนี้จะร้อนชิบหายเลยสัตว์
จะเป็นอย่างไรถ้าเรานำรูปทรงเลข8นำมาทำเป็นรูปทรงวงกลม
มึงไปถามพ่อมึงดูสิไอสัตว์กูก็ไม่รู้
เหี้ยก็ถูกเขานะ ก็ไม่มึงก็ไปถามพ่อมึงเดี๋ยวกูจะไปรู้ไง Are you looking at this? นี่มึงดูนี่เหรอ ทำไมกูชอบอันนี้กูชอบ
Are you looking
ไอ้มึงดูนี่เหรอ ดูอะไรกันเฮ้ยพวกมึงหวังอะไรกัน ฮะคนดู69คนด้วยเนี่ยสวัสดีคนดู69คนเอาให้มันขึ้น70เดี๋ยววะมึงอยากค้างที่69ดิ โอ้ ชอบ โมนี่ I like original pizza Italy ไม่บอกอะไรแต่มันอยู่ในดิสเลย โอ้ โอ้ โอ้ย
欲張り
逃がさんぞ。
เป็นไงล่ะมึง <coughs> กูบอกแล้วว่า มึงไม่ควรคาดหวังกับมีมใน Discord กูจริง
พลังธาตุของเจ้าก็คือ
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก่อนนะท่านข้าขอโทษอีกทีนึงมีไฟน้ำแข็งน้ำดินสายฟ้าแล้วก็มือ
แล้วก็มี
ก๋วยเตี๋ยว เอาจริงๆนะคือเป็นคนไม่ค่อยได้ดูมีมแบบพวกนี้อะไรเงี้ยแต่แบบ ไอที่มันเป็นไอก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกูชอบมากเลยก๋วยเตี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับผมเก
วันพีซตอนต่อไป ลูฟี่ตายโซโล่กับซันจิเป็นเกย์อุซบจินหีวันพีซคือตูดของนามิ
ยังไงนะ อะไรนะกูฟังอีกทีนึง
วันพีซตอนต่อไป ลูฟี่ตายโซโล่กับซันจิเป็นเกย์อุซบจินหีวันพีซคือตูดของนามิ
อ่ะ เฮียอะไร
เราเสียชายแน่สกูปี้ดูเราจะเอาไงกันดีล่ะ
วิ
อะไรก็มันจะเอานิ้วจิ้มตูดพวกเราเลยนะ
โอ้นิ้วจิ้มตูดเลยเหรอนิ้วจิ้มตูดเลยเหรอนิ้วจิ้มตูดเลยเหรอ
นิ้วจิ้ม
เออ ไม่ทราบว่ามีสมาชิกท่านใดอยากจะโดนนิ้วจิ้มตูดเหมือนที่สกิปปี้ดูกำลังจะโดนไหมฮะ แสดงตัวออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะพวกมึง
I don't understand your obsession with fondling boobs. But if you want to touch them so badly, I'd let you touch mine. If you save my cat. Of course, in case you die trying.
ลำแสงพิฆาตดวงตา
ไอ้เหี้ย แสบตา
กลัวมันจะโทษใคร
ไอ้เหี้ยแสบตา นี่มึงดูดิฮะ บอกมาไอ้เหี้ยมาจากไอ้มีพี่เนี่ย ผมไม่นะไม่แฟนขโมยกางเกงในไปโทรหาแฟนขอหาแฟนสิเรียกไปเรียกแฟนมาดิ เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม ไอ้เหี้ยแล้วกูดูไปกินแล้วกูดูอะไรวะเนี่ยบอดี้มาดิไปลองหน่อยก็ได้นิดเดียวก็ยังดีเนี่ยแป๊บเดียวแค่20 นาทีเอง6 เดือนไอ้6 วันผ่านมา ลองบัวคายไปแล้วนะฮะ โอ้ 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 ใครบอกว่าไอ้เกมนี้เป็นเกมภัยสังคมเฉยๆนะฮะมึงดูอันนี้ไว้เลยนะฮะ
Fucking go. Die.
ได้อย่างนี้เดี๋ยววะ สวย
86,400 วินาทีกูไม่เคยคิดถึงมึงเลยสักทีมึงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะดิ
มึงไม่รู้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 อ่ะดีไม่รู้อ่ะดีวันจันทร์สองกูเบอร์
วันอังคาร
การจะนอนไอ้ควาย